ตัวเลขเนี่ยท่านผู้ชมฮะเมื่อวานนี้เราแจ้งไปแล้ว เดี๋ยวรอตัวเลขของวันนี้ แต่คือมันมีมุมว่าถ้าเราจะดูสถานการณ์เนี่ยบางส่วนก็ต้องมองว่าบอกว่ามองมุมเรื่องผู้ติดเชื้อกับคนเสียชีวิต
ค่ะ
บางคนบอกว่าต้องมองในมุมของผู้รักษาอาการอยู่ในโรงพยาบาลว่ามากขนาดไหน ระบบสาธารณสุขรองรับได้ไหม คนป่วยอาการหนักเป็นอย่างไรคนใส่ท่อช่วยหายใจเป็นอย่างไร คือมันเป็นวิธีการมองที่มองคนละแบบ บางคนบอกต้องมองผู้ติดเชื้อ
ค่ะ
บางคนบอกมองผู้ป่วยในโรงพยาบาล
ค่ะ
ไปดูผู้ป่วยที่โรงพยาบาลเมื่อวานนี้กันหน่อยไหมน้องไบร์ท
ติดเชื้อรายใหม่เมื่อวานนี้ หนึ่งหมื่น กับหกสิบสี่ คนนะคะ แล้วก็เสียชีวิตเนี่ยแปดสิบสองคนค่ะ
และ แต่ที่อยู่ในโรงพยาบาลจะเห็นภาพว่าผู้ป่วยอาการหนักเนี่ยลดลงมาเหลือ สองพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ดคน
สองพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ดคน และยังต้องใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยคือ หกร้อยหกสิบเก้า คนนะคะ
ท่านผู้ชมต้องนึกภาพดูว่าตอนที่รุนแรงสุดๆตอนที่ระบาดกันหนักๆเนี่ยประมาณสักกลางเดือนสิงหาคม ผู้ป่วยอาการหนักเนี่ย ห้าพันหกร้อยสิบห้า
มาวันนี้ สิบสาม ตุลาเนี่ย สองพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด คนนะคะ
ขณะที่ในส่วนที่ใส่เครื่องช่วยหายใจก็ลดลงมาตามลำดับนะฮะจากณวันที่จุดสูงสุดเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง
ตอนนี้เหลือ หกร้อยหกสิบเก้า คนค่ะ
อันนี้คือในระบบสาธารณสุข
ค่ะ
ที่มันจะสะท้อนว่ารองรับหรือไม่ประการใด และก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับจำนวนผู้ติดเชื้อกับผู้เสียชีวิตอย่างที่ผมบอกไปก็แล้วแต่ฮะ ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้ที่แถลงกออกมาเนี่ยมีมุมที่น่าสนใจในมุมที่ จะเรียกว่าอะไรน้องไบร์ท
ค่ะ
มี อันนี้ไม่ได้แถลงเสียเมื่อวานเป็นตัวเลขเป็นข้อมูลใช่ไหม
อืม
มีพยาบาลเสียชีวิตด้วยนะ
พยาบาลเป็นผู้หญิงหนึ่งท่านอยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ อายุ สี่สิบห้า ปี เป็นหนึ่งในผู้เสียชีวิต แปดสิบสอง คนที่สบคแถลงเมื่อวาน พยาบาลท่านนี้เนี่ยเป็นโรคอ้วน เป็นโรคความดันโลหิตสูง
อายุแค่สี่สิบห้า
สี่สิบห้า และได้รับวัคซีนตามเกณฑ์ที่กำหนดค่ะ
ได้วัคซีนครบด้วย
ค่ะ
เราสูญเสียกำลังสำคัญไปอีกหนึ่งท่านนะฮะ ขณะที่ตัวเลขที่ประกาศออกมาเมื่อวานนี้เนี่ยน้องไบร์ท ที่น่าสนใจนะครับกทมกับปริมณฑลเนี่ย สองพัน กับสี่สิบห้า คนอันนี้รวมกันให้ละ มันใกล้เคียงกับภาคใต้เลยเนี่ยน้องไบร์ท
อืม
ภาคใต้เนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด คน และถ้าไปดูแบบวิเคราะห์แยกแยะ สิบอันดับแรกที่ติดเชื้อกันมากที่สุดอันดับหนึ่งก็แน่นอนไม่มีใครชิงไปหรอกเพราะประชากรเยอะน้องไบร์ท
กรุงเทพมหานครค่ะ เมื่อวาน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง คนนะคะ
ขณะที่อันดับสองอันดับสามอันดับหกอันดับเจ็ดคือ
ภาคใต้
สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ใช่ค่ะ ยะลา หกร้อยห้าสิบ คนนะคะ สงขลา สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ปัตตานี สี่ร้อยยี่สิบสาม แล้วก็นราธิวาส สี่ร้อยยี่สิบ
นี่ นครศรีธรรมราชก็อย่าประมาทเป็นอันขาดน้องไบร์ท
อยู่อันดับ สิบ นะคะ เมื่อวานนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อ สองร้อยหกสิบสี่ คนค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าดูในภาพรวมก่อนที่จะเปิดประเทศ มีสามสิบสามจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อของเมื่อวานนี้เกินกว่าหนึ่งร้อยคน
อืม
สามสิบสามจังหวัดที่ยังมีผู้ติดเชื้อระดับที่เกินกว่าหนึ่งร้อย
ค่ะ
ดูกันต่อไปอีกครับทุกผู้ชมฮะ ในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งก็แน่นอนเป็นจังหวัดที่ ถ้าเปิดประเทศเนี่ยคือจังหวัดต้นๆล่าสุดคลัสเตอร์ตลาดเมืองใหม่ยังระบาดกันหนักหน่วงมีผู้ติดเชื้อสะสมที่นี่เนี่ยห้าร้อยแปดสิบเจ็ดคนน้องไร
ค่ะ ใช่ตลาดเมืองใหม่นี่คือเป็นพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในตลาดนะคะพนักงานเข็นรถรับส่งผักหรือว่าสินค้าที่เข็นกันทั่วตลาดแล้วก็มีพ่อค้าแม่ค้าของตลาดอื่นๆที่มาซื้อของที่ตลาดนี้
อืม
รวมไปถึงผู้สัมผัสร่วมบ้านกับพ่อค้าแม่ค้ากระจายไปเกือบทุกอำเภอค่ะพบแล้วเนี่ยเจ็ดคลัสเตอร์ย่อยๆที่เชื่อมโยงกับตลาดเมืองใหม่นะคะรวมสะสมจากคลัสเตอร์ตลาดเมืองใหม่ห้าร้อยแปดสิบเจ็ดคน
นี่คลัสเตอร์เดียว
คลัสเตอร์เดียวค่ะ
เมื่อวานนี้ทั่วทั้งจังหวัดเนี่ยเพิ่มขึ้นวันเดียวเนี่ยน้องไบรท์
สามร้อยสามสิบเจ็ดคนนะคะเชียงใหม่
และเป็นคนที่เดินทางมาจากต่างพื้นที่แค่สี่คน
ใช่
ที่เหลือเนี่ย
ในจังหวัดทั้งนั้นค่ะคือเป็นการระบาดในครอบครัวเนี่ยเก้าครอบครัวแล้วก็มีคลัสเตอร์ต่างๆอย่างเช่นคลัสเตอร์ตลาดเมืองใหม่และมีคลัสเตอร์อื่นๆที่ต่อไปอีกในยี่สิบคลัสเตอร์
นี่ ถ้าจะเปิดกันเนี่ยมันก็ต้องเป็นจุดที่ต้องระดมเข้าไปแบบกรุงเทพโมเดล
ค่ะ
วัคซีนต้องเร็ว เอ ที เค ต้องพร้อมต้องเร่งเข้าไปดำเนินการ ไม่อย่างนั้นเนี่ยจะเปิดกันยังไง ขนาดที่ตลาดกาดเขาเรียกว่ากาดเมืองใหม่เนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
มีชาวบ้านถึงขั้นผวา ขนผักมาขายกันนอกตลาดหลังจากปิดตลาดเมืองใหม่ และตลาดสทเก้าที่ช้างม้อยเมืองเชียงใหม่สิบสี่วัน
ใช่ คือจังหวัดเนี่ยมีคำสั่งปิดพื้นที่ตลาดเมืองใหม่เพราะว่าอย่างที่บอกระหยัด ระบาดเยอะนะคะแล้วก็มีตลาดสทเก้าด้วย พอเป็นคลัสเตอร์ใหญ่ๆเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าประมาณสักสิบรายก็เลยเอาพืชผักมาเปิดแผงขายกันที่ลานในร้านชุมแพหมูกระทะ คือร้านหมูกระทะปิด ก็มาขายกันตรงลานของหมูกระทะนั่นแหละ
คือเปิดตลาดเองว่ากันเถอะ
ค่ะ
ชาวบ้านก็หวั่นวิตกกัน นี่ก็ต้องไปหาวิธีแก้ สุราษฎร์ธานีเกาะสมุยเนี่ยเรียกว่าเปิดแล้วช่วยได้ซ้ำไป
ก็ถูกในอำเภอสั่งปิดตลาดสดพระใหญ่เพราะว่ามีการระบาดเป็นกลุ่มก้อนเหมือนกันค่ะ
สมุยพลัด เป็นแม่ค้าติดโควิดเป็นคลัสเตอร์ยี่สิบเก้ารายด้วยกันน้องไบรท์
เจ้าหน้าที่ต้องเอากลุ่มเสี่ยงในตลาดทั้งหมดไปตรวจเชิงรุกหนึ่งร้อยสามสิบเก้ารายผลการตรวจเนี่ยเชื้อเป็นบวกยี่สิบเก้ารายนะคะเดี๋ยวต้องรอตรวจเพิ่มเติมเนี่ยค่ะ
อืม นี่ฮะ บุรีรัมย์เป็นหนึ่งในสิบเจ็ดจังหวัดนำร่องเพื่อการท่องเที่ยวด้วย
อืม
เมื่อวานนี้ เปิดประเด็นขึ้นมาก็คือมีนักบอลหญิงอะคาเดมี่ติดโควิดสิบห้าคน
นักกีฬาฟุตบอลหญิงอะคาเดมี่ของโรงเรียนเทศบาลหนึ่งบุรีราชดรุณวิทยาค่ะเป็นโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ติดเชื้อสิบห้าคนนะคะ นี่เดี๋ยวจะต้องเขาเรียกว่าตรวจ เอ ที เค นักกีฬาทั้งหมดทั้งหญิงทั้งชาย ลามไปถึงกีฬาบาสเกตบอล สตาฟโค้ชผู้ฝึกสอนด้วยเกือบเกือบสองร้อยคนนะคะที่ต้องตรวจนะคะ
นี่เป็นการบ้านที่ผู้ที่เกี่ยวข้องต้องเร่งเข้าไปดำเนินการเพื่อจะระงับยับยั้งเพราะเรามีเป้าหมายก็คือเปิดประเทศหนึ่งพฤศจิกาเปิดร้านเหล้าหนึ่งธันวาคม โดยเฉพาะพื้นที่สี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ท่านผู้ชมครับขออนุญาตที่ใช้เวลาตรงนี้ที่จะบอกกล่าวกัน ทางกระทรวงสาธารณสุขท่านปลัดบอกเมื่อวันก่อนใช่ไหม โมเดลกรุงเทพต้องลงไป
ค่ะ
โมเดลกรุงเทพนี่คืออะไรน้องไบร์ท
ค่ะ
ฉีดวัคซีนกันเข้มข้นจนกระทั่งเราเห็นภาพว่ากรุงเทพตอนนี้เนี่ย วัคซีนเข็มแรกเนี่ยร้อยสองเปอร์เซ็นต์นะ
เกินร้อยเปอร์เซ็นต์ไปละ
วัคซีนเข็มสองที่ครบแล้วเนี่ยหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เชื่อว่าถ้าอัตราการฉีดขนาดนี้เมื่อถึงหนึ่งพฤศจิกายนกรุงเทพเนี่ยเข็มสองเนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ถึงได้ แต่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างที่บอกยังต่ำกว่าเกณฑ์เฉลี่ยของประเทศด้วยซ้ำ แล้วมันก็เกิดปัญหาการระบาด เป็นจุดสำคัญโดยเฉพาะ มันเป็นลักษณะของกระจายไปในชุมชนในครอบครัวด้วยไม่ได้เป็นคลัสเตอร์ใหญ่ๆซึ่งคลัสเตอร์ใหญ่ๆจะคุมง่ายกว่าน้องไบร์ทถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นี่คือปัญหาใหญ่